ตัวนี้นะคะเป็นสายคลัตช์นะคะ สายคลัตช์ของ Mitsu ค่ะ MITSU Lancer A เจ็ดสอง นะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แกะลงมาดูกันเลยนะคะ ความยาวตลอดสายอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เซนติเมตรนะคะ ยาวจุดนี้นะคะ หัวท้าย หัวท้ายเขาจะหน้าตาเหมือนกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยววัดดูให้นะคะ เขาจะเท่ากันเลยค่ะ ขนาดเท่ากันทั้งสองด้านเลย อยู่ที่ เจ็ดมิลนะคะ แล้วก็ถ้าตามยาวอยู่ที่ เก้ามิล สิบสี่มิลนะคะ อันนี้เราวัดให้นะคะ เผื่อลูกค้าต้องการนำไปแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกลียว เกลียวอยู่ที่ สิบสี่มิลนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ สิบสี่มิลนะคะ โดยประมาณ นี่นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเซนติเมตรนะคะนะคะ ความยาวตลอดสายค่ะ ก็เทียบเลยนะคะ เทียบตัวอย่าง เอาให้ชัวร์ๆก่อนนะคะ ดูหัวท้ายก่อนนะคะ